มาฝากลุงพลนะครับมาฝากลุงพลแล้วก็ปู่มหามุนีด้วยนะครับผมเชิญปู่มหามุนีครับผมเห็นบอก เสื้อแบบ ไซส์ของปู่น่าจะใช้ได้นะครับน่าจะใส่ได้เนาะนะครับผมเชิญปู่ครับเชิญปู่ครับ
ลองเราเราเราลองมาเดาเดาใจปู่ดูว่าปู่
ปู่อยากปู่อยากได้สี
ปู่จะชอบตัวไหนนะครับ
ก็ไม่มีอะไรจะมาฝากนะครับได้เสื้อตัดเสื้อมาให้ใหม่นะครับผม
วันนี้ก็ให้ tukta saowsuphan
ในใจผมนึกแล้วปู่ต้องเลือกตัวนี้นะครับเราดูนะครับว่าใช่จะจะตรงใจไหมครับ
สามตัวนะครับผม อ่ะ เอาตัวไหนได้ครับ
หนึ่งสองสามน่า ตรงใจแล้ว
ตรงใจ
เอาตัวนี้แน่นอนนะครับนะ
ปู่ชอบตัวนี้
จะถูกกับแพงแดงไว้ก่อน
จะถูกจะแพงก็แดงไว้ก่อนละแม่ แมนบ่
แมนครับ อ๋อขอบคุณมากครับเสื้อตัวนี้ก็สวยนะครับสีนี้ก็สวยอันนี้ให้ให้ลุงพลเนาะเอาสักเอาสองตัวเลยลุงพลให้ได้สองตัวเลยครับผมก็เป็นไซส์นี้น่าจะใส่ได้นะครับมีอย่างมาฝากมาตอนนะครับผม
โอ้
นอกจากเสื้อดีละนะครับผมและ
สาธุ
เสียงเพลงนะครับก็ฝากเด็กน้อยคนนี้ไว้น้ำแน่เด้อพี่น้องเด้อนะครับหนุ่มทัศนชัยครับฝากกดติดตามช่อง YouTube หนุ่มทัศนชัยฝากด้วยนะครับทุกๆท่านครับผมขอบคุณหลายๆครับ
อ่าต่อไปนะฮะก็มอบหน้าที่ให้กับนะครับพิธีกรอ่ะ
ทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะ ขอเสียงปรบมือนะคะให้ทั้งสามหนุ่มบนเวทีเมื่อสักครู่นะคะ ใส่ให้ดูหน่อยใช่ไหมคะ
นี
อ่ย่าลืมนะคะ วันนี้นะคะเกิดขึ้นได้เพราะผู้ใหญ่ใจดีนะคะผลิตภัณฑ์อะไรคะผลิตภัณฑ์อะไร
ลูทินแซด
อีกครั้งหนึ่งค่ะอีกครั้งหนึ่งนะคะหนึ่งสองสามผลิตภัณฑ์
ลูทินแซด
ไป
ใบมั่งมี
มั่งมีมั่งมีขอบคุณค่ะค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
มั่งมีมั่งมี เย
ท้นายค่ะทนายจะแจกอีกแล้วอ่ะทนายทนายจะแจกเสื้อจะโยนเสื้อเขาติดใจกันค่ะเขาติดใจบอกว่าแต่ทนายทนายเอียงเอียงเอียงทางไหนข้างหนึ่งอะเมื่อกี้เนี่ยมีน้องๆมาบ่น
โอ้จอ
ยืดเลยยืดเลยยืดเลยนะคะ
หล่อเลยค่ะ
น้องๆบอกทนายถนัดไหนเนี่ยโยนไปข้างเดียวเลย
สายเป๊ะเวอร์
โยนไปด้านเดียวเลย
ปู
อีกสักหน่อยค่ะอีกสักหน่อย หนึ่ง
โอ้ไม่กล้า
สอง สาม อีกเลยค่ะอีกเลยค่ะ อีกเลยค่ะ อีกสองตัว สองตัวนะคะซ้ายขวาซ้ายขวา ซ้ายขวา one two three ขอบคุณค่ะขาตั้งกล้อง ใครขาตั้งกล้องค่ะขาเอ้ยไม่ได้ไม่ไหวนะคะเดี๋ยวไม่ไหวนะคะขอจับฉลากดีกว่านะคะขาตั้งกล้อง จับฉลากนี่ค่ะมาเลยค่ะ
ให้น้องมาต่อย
ค่ะให้ให้ทนายสมเกียรติจับนะคะ ทนายเอ่อแขนสั้นไหมคะแขนสั้น แขนสั้นไปนิดนึง ใช่ค่ะเนี่ย อะไรดีคะ
ช่องคู่หูสู้ต้า
คู่หูสู้ต่างอยู่ไหมคะวรเชษฐ์ค่ะ โอ้ยทำไมอ่ะทำไมอ่ะ สละสิทธิ์เหรอ โอ้ยขอเสียงปรบมือให้เขาหน่อยค่ะเขาสละสิทธิ์ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะล้วงลึกๆค่ะทนาย วันนี้เขาเสียสละค่ะ ใช่ค่ะ ตาดีๆด้วยผลิตภัณฑ์ลูทินแซดบายมั่งมีค่ะ เป็นบ่าวค่ะผู้บ่าวค่ะผู้บ่าว บ่าวนก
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 มาแล้วค่ะ ค่ะเขาเรียกว่ามือค่ะหนึ่งรางวัลค่ะอันนั้นค่ะนั่นนะคะนะคะทนายค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ อีกสองรางวัลค่ะทนายค่ะอีกสองรางวัลค่ะใครจะเป็นผู้โชคดีนะคะ วันนี้แจกไปแล้วค่ะแจกคนที่ออกมาเต้นนะคะ พี่นัทแจกไปแล้ว ไม่เจอ ลูกอีสานพาเลาะค่ะ มาเลยค่ะน้องมาเลยค่ะ วันนี้รางวัลเรายังไม่หมดนะคะรางวัล finale ของเราคือ ห้าพัน บาทนะคะอย่าเพิ่งไปไหนกันนะคะ เราดูป้ายรูทินแซดให้ดีๆนะคะจะมีสิบสองส่วนผสมคุณค่านะคะ บอกใบให้นิดนึงมันมีส่วนผสมสิบสองอย่าง ไปดูให้ดีๆนะคะ บ่าวค่ะบ่าวค่ะ บ่าว บ่าวต้นค่ะบ่าวต้นบ่าวต้นค่ะ บ่าวต้นค่ะ โอ้ยได้ก็เสย <laughs> ตังไหมอ่ะขาตั้งกล้องกับตัง มันมันมีร้อยหนึ่งอ่ะ <laughs> เอาอะไรดีคะเอาตังหรือว่าเอาขา เอาโหวตโหวตโหวต อ๋อเข้าขาตั้งกล้องนะคะเข้าขาตั้งกล้องค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะมีอีกไหมคะแจกค่ะวันนี้ทนายสมเกียรติมาแจกแจกแจกค่ะ power bank เฟี้ยงเหรอคะเคลี้ยงเคลี้ยงหรือเปล่าคะ เคลี้ยงไม่ไหวนะคะเคลี้ยงไม่ไหวนะคะหัว ได้ค่ะ ใครคะเป็นรายต่อไปผู้หญิงหรือผู้ชายดีคะ หัวร้างข้างแตกหัวร้างข้างแตก กลับไปกลับมาค่ะ คือ ปลายกกอกค่ะ น้องปลายกกอกค่ะ อ๋อค่ะทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ รางวัลเรายังมีอยู่เยอะ ต่อไปค่ะ power bank อีก หนึ่งหมื่นแอมป์นะคะ
คุณระพีพันธ์ ระพีพันธ์
ระพีพันธ์ค่ะคุณระพีพันธ์ค่ะ กลับแล้ว โบนะคะอดนะคะ ไม่ใช่ครับผม ต่อไปค่ะ ใครคะ
ผู้หญิงครับ
ผู้หญิงค่ะ
ปานทอง
นามสกุลปานทอง ปานทองเอาน้องยืนมาแล้วใช่ไหมคะ
นางสกุล
ใช่ไหมคะหนู
สกุลปานทอง
ปานทอง
ใครใคร
อ๋อคุณพี่มาแล้ว
ไม่ใช่นางนาง
นายคะนี่นี่เรากินลูทินแซดแล้วนายนะคะพอดีพี่เขาเขียนผิดเองเรากินดีแล้วแต่พี่เขาเขียนผิดเองค่ะ เสื้ออีกตัวหนึ่งค่ะเป็นการโยนอีกแล้วค่ะ one one two three แห้วค่ะตรงกลางแห้วเลยนะคะตรงกลางแห้ว มีอีกไหมคะ หมดแล้วนะคะ มีหมวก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  อ้าวอันนี้หมวกใครก็ไม่รู้หมวกเจ้าหน้าที่ หมวกใครก็ไม่รู้นะคะ ของเขาค่ะของเขาค่ะ เรา เรามาสนุกกันอีกสัก ช่วงหนึ่งนะคะแล้วหลังจากนั้นเราจะจับรางวัลติดต่อกันเลยนะคะยังรางวัลใหญ่ยังอยู่ ห้าพัน บาท สองพัน บาท หนึ่งพัน บาทยังอยู่นะคะ ตอนช่วงที่ใครเต้นก็เต้นไปใครสนุกสนุกไปอย่าลืมลูทินแซดมีส่วนผสมสิบสองชนิดจำไว้ให้ดีนะคะลูลูทินแซดบายมั่งมีส่วนผสมสิบสองชนิดนะคะแล้วเราจะมาดูกันตรงนั้นนะคะเดี๋ยวส่งมอบเวทีให้กับนักดนตรีค่ะเชิญค่ะค่ะ
ไม่ใช่ตัดมาจากที่เราลงทะเบียน เป็นกระดาษแผ่นยาวไม่เกี่ยว